ความเดิมตอนที่แล้วเราอยู่กันที่ Sydney Fish Market ค่ะ หลังจากที่เต็มอิ่มกันเรียบร้อยแล้วก็เจอกับฝูงนกซอมบี้ผู้หิวโหยเนี่ย คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่ซิดนีย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไนท์เนี่ยจะพาทุกคนไปเที่ยว Sydney Opera House แล้วก็ไปจุดชมวิวนะคะ กับ Observatory Hill Park และสุดท้ายค่ะ ปิดด้วยการไปดูไฟแสงสีที่ Vivid Sydney สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะพาไปจุดชมวิวกันก่อนค่ะ ซึ่งใช้เวลาเดินเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นจากสถานี Circular Quay ค่ะ ระหว่างทางเนี่ยบรรยากาศดีมากๆ ช่วงที่ไนท์ไปเนี่ยไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ไม่หนาวจนเกินไป เดินผ่านร้านค้านะคะ เดินผ่านอุโมงค์ แล้วก็ขวามือเนี่ยก็เป็นโบสถ์เราก็เจอคู่แต่งงานด้วยนะคะ มีหลายคู่มาก บ้านเมืองเนี่ยก็ร่มรื่นดีค่ะ
Got that Tropicana, fresh cut sushi on a platter, brandy, honey, it don't matter shots. Till I drop, drop, gonna be twenty-four seven, golden hour like a boss. And they say, yo, guess you got a two o'clock appointment for a champagne shower, yeah. I'm busy trying to take it higher, got no time for never, only spending cheddar. Wish I could do this forever. Chilling with the hottest company, they all wanna welcome me to their private penthouse suite. Yeah, now I got the key. Rooftop pool, got a heli.
Quando o sol se pôs, pensei em nós dois. Foi a alma que morreu. Tudo escureceu, bem ao meio-dia. Foi no apogeu, quem diria que seria o fim de você.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะอยู่ที่ Vivid Sydney
Vivid Sydney นะคะ เป็นงานแสดงแสงสีเสียงที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกนะคะ อย่างเยอะมาก โดยตึกนะคะ อาคารรวมไปถึงสะพานฮาร์เบอร์เนี่ย ก็จะถูกประดับตกแต่งไปด้วยไฟอย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ โดยไฮไลท์นะคะก็จะต้องเป็น Sydney Opera House อย่างแน่นอน ซึ่งน้องนะคะจะแสดงผลงานของศิลปินทั้งชาว australia นะคะแล้วก็ชาวต่างชาติ โดยงานนะคะจะเริ่มทุกวันนะคะช่วง หกโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่ม นานถึง สาม สัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ ใครมาเที่ยวเนี่ยก็มาได้เต็มอิ่มจุกๆไปเลยนะคะ
วันนี้ตามติดชีวิตช่างภาพมีนนะคะ อ๋อ Say hi to the camera. ตำรวจขี่ม้าตรวจเมืองไปแล้ว
พามาเดินฝั่งตรงข้าม Sydney Opera House กันบ้างดีกว่าค่ะ กับ Museum of Contemporary Art รวมไปถึงอาคารต่างๆนะคะ ที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กับฝั่ง Sydney Opera House เลยค่ะ ซึ่งฝั่งนี้นะคะก็จะมีจอโปรเจคเตอร์ไว้คอยฉายผลงานนะคะของศิลปินด้วยเช่นกัน และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือตัวนี้เลยกับเจ้า Music Cube นะคะ ซึ่งแสงนะคะก็จะเปลี่ยนตามเสียงเพลงด้วยค่ะ แล้วในแต่ละวันนะคะก็จะมีกิจกรรมให้ทำไม่เหมือนกัน เวลามาเนี่ยก็ไม่เบื่อแน่นอนเลยค่ะ
Wake up two p m I don't know where we are. Looks like a cheap motel with our clothes on the floor. I don't know how we ended up here. And we've been flying high. Are we going too far? I got no cash left and I'm losing my job over you. But I don't care about that. But I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Yeah, 'cause no one knows if we're just jumping out the window, try to cling on to it. You got me holding on to something I know I can't burn me down, but I don't care about it, 'cause I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it.
ดูน่ากินนะเนี่ย แถวเต็มทุกร้านนะคะทุกคน food truck อีกคันหนึ่ง ร้านเยอะมากเลย Thank you. Thirty-eight. Next writing. Bye.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเที่ยวซิดนีย์คลิปนี้ของเรานะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวนะคะ ปีหน้าเนี่ยงานเขาจัดในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ จนถึง สิบเจ็ด June เลยทีเดียว แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะคะในเว็บไซต์ vividsydney dot com นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ไนต้องลาไปก่อนแล้ว คลิปหน้าไนจะพาไปไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ